การ์ดจอสวยๆครับ งาน PNY RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ ครับ สวยเลย หนึ่ง สอง แชะ VERTO รุ่น VERTO เงา ข้างหลังยังดูดี มีตรงนี้เลอะนิดหน่อย เช็ดเช็ดออกได้ อ่ะ ออกแล้ว DisplayPort เอช ดี เอ็ม ไอ และ ดี วี ไอ test ให้ทั้งหมดนะครับ ผม test ให้เรียบร้อย อย่าลืมไปดูผล test ของน้องบนช่อง YouTube Gling-Computer นะครับ PNY GeForce RTX ตรงนี้ก็จะเป็น Heatsink แถมมี Black Plate ด้วยนะครับ ความเอ่อเสถียรของการติด Back Plate มีระยะห่างที่เท่ากันค่อนข้างเป๊ะอยู่นะนะเห็นไหมเห็นไหมวางมาเออเนียบอยู่นะอะเนียบอยู่เนียบอยู่ ตัวน็อตต่างๆก็โอเค พัดลมล่ะ หมุนสบาย นุ่มๆ พร้อมกล่องด้วยครับใบนี้ เดี๋ยวแพ็คไปให้อย่างดีนะ GeForce พี เอ็น วาย ขั้นตอนต่อไปก็วางลงไปใน Body Block Foam ที่แข็งแกร่งเนื้อแน่นๆ มันจะพอดีเป๊ะเลยนะจากนั้นก็หาที่ยัด bubble สักนิดนึง ให้พอดี จริงๆมันก็แข็งแรงมากอยู่แล้วแหละ ตาม step แต่ว่ายัดเพิ่มหน่อยได้ มันจะได้ไม่กระดิกเลย อ่ะอยู่เลย ตรงนี้หน่อยหนึ่งดีกว่านี่อีกหน่อย และวาง NVIDIA Graphic Card Quick Install Guide ลงไป ไม่กระดิก ปิดกล่อง หกกิก ใบนี้ นี่ สวย ๆ เลยจ้า ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุน Gling-Computer นะครับ สาม เอ็กซ์ Monitor ก็คือเสียบออกสัญญาณได้ สาม จอเลย เอช ดี เอ็ม ไอ เอช ดี ซี พี คอมแกลน สอง Gen Ray Tracing Core สาม Gen Tensor Core พี ซี ไอ Express Gen สี่ นี่ ถ่ายถ่ายตรงนี้ไปด้วยดีกว่า สวยดีอ่ะ หนึ่ง สอง แชะ งดงาม ป้าแพ็กกันเถอะนะเอ้ย ผิด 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 ต้องเอาด้านปุ่มเข้าข้างใน มันจะได้กันกระแทกดีๆ และด้านเรียบไปข้างนอก จะได้แปะสกอตเทปได้ราบเรียบแนบเนียนเกมล่าสุดที่เล่นสนุกเลยครับ co-op ได้สี่คนแถมมีออนไลน์ด้วย ชื่อว่า V Rising ออกแนว Diablo แต่ว่ามีการต่อสู้ การหลบหลีก การเดิน มีจังหวะ Movement ภาพก็ดี mechanic เกมก็ดี มีเลือดแวมไพร์ มีเลือดจริงที่ต้องใช้มาเปลี่ยนเป็นเลือดแวมไพร์ ฮิลตัวเอง มี skill ต่างๆให้เลือกสายเล่นไปพร้อมเพื่อนไหลลื่นไม่ไม่มันมันไม่เขาเรียกอะไรมันไม่ lag ด้วย มีการเช่าเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะ work เลยอ่ะเออมุมมองก็เป็นแนวออก MOBA นะ ออกแบบ .A ด้วยก็ชอบเลย อืม ดี แต่ว่าทำตัวเกมออกมาเนี่ยมันยังไม่ ถ้าจำไม่ผิดมันไม่ถึง ไม่ถึง สี่สิบ กิกปะ แสดงว่า Optimize ไอ้นี่มาดีมากเลย ต้องพัฒนาอย่างละเอียดและพัฒนาเรื่อยๆ เกมอยู่ในระหว่างพัฒนา ถ้าใช้เนื้อที่แค่ ยี่สิบ กว่ากิก หรือ สามสิบ กว่ากิก แล้วได้คุณภาพขนาดเนี้ย แสดงว่าทุกอย่างถูกสร้าง ผมสังเกตนะ พื้นที่วางอ่ะ ก็คล้ายๆ StarCraft ก็คือมีการวางเป็นบล็อกบล็อกสี่เหลี่ยมๆไว้ เหมือน เหมือนการวาง texture หรือวัตถุจะเป็นกรอบที่เขาระบุมาเป็นที่พื้นแล้วว่าเป็นสี่เหลี่ยม แต่ด้วยตัวเกมที่ทันสมัย เวลาต่อสู้เวลาเดินดูฉาก มันก็จึงเป็นแบบไม่ดูไม่เป็นบล็อกไง อืม ดูดีอ่ะ อ่ะ ไปอย่างนี้นะ กับกล่องไซส์ดีข้างล่างบุนุ่มๆให้แล้ว การตีต้นไม้ครับของสร้างบ้านก็ดูดี มีสร้างพื้นสร้างกำแพงด้วย กันคนอื่นมาบุก มีการสู้กับคนอื่นได้ด้วย คนที่เล่นออนไลน์ด้วยกัน หรือจะเล่น co-op สู้กับเนื้อเรื่องล่าบอสไปกับเพื่อนก็ดี อาวุธก็ craft craft กันไปอยากได้อะไรก็ค่อยๆ craft ขึ้นมา craft ขึ้นมา เกมพัฒนาเปิดตัว สองพันยี่สิบสอง พัฒนามาถึงตอนนี้ยังพัฒนาอยู่ ไปเรื่อยอะ พัฒนาไปเรื่อย ยัดหมดนี่เลย นี่แน่นๆนะครับ ปึกปักอ่ะ บอกเลย มีการดูดเลือด เอาคอให้เพื่อนดูดเลือดได้ด้วย ศัตรูก็ทำสวยงามด้วยนะ อืม และศัตรูไม่ใช่ตีแค่เรานะ ศัตรูถ้าไม่ใช่พวกเดียวกันมันตีกันเองด้วย แถมยังมีพวกอันธพาลที่แบบ อยู่ในเกมที่เป็นอันธพาลออกมา ให้สู้ด้วยนะ บอสก็มีมากมาย มีตามรอยเลือดไปสู้กับบอสที่เก่งขึ้นไป แผนที่ก็ออกแนวติ่งบอก Open World นะ เพื่อนติ่งผมบอก เพื่อนติ่งก็คือผู้นำด้านการเล่นเกมของเพื่อนๆนั่นเอง เพราะเขาบ้าเกมจัดๆ ก็ออกแนว Open World อ่ะ สามศูนย์ห้าศูนย์ เตรียมเดินทางไปหาคุณลูกค้านะ ราคาพิเศษสุดที่เว็บไซต์ของ Gling-Computer นะครับ ดูได้ใต้ลิงก์ของ YouTube แม้ตอนนี้จะใช้ชื่อเป็น กลิ้งคอร์ปอเรชั่น ดอท คอม อยู่นะ ดับเบิลยู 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 ดอท กลิ้ง ขีด คอร์ปอเรชั่น ดอท คอม อนาคตจะเปลี่ยนนะ เป็น Gling-Computer แต่ตอนนี้ติดสัญญาอยู่ ก็ต้องใช้ไปก่อน จ่ายผ่านเซเว่นได้นะครับ มีระบบจ่ายเงินผ่านบัตรเครดิต จ่ายผ่าน True Money ได้หลายทางมาก ยกเว้นเก็บเงินปลายทางไม่เอานะครับ เจอปัญหาเยอะมาก ก็เลยเอาออก นอกนั้นได้หมดครับผม ส่วนผลงานต่างๆดูได้บนช่อง YouTube เลยครับ จัดทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจนะครับ คลิปนี้ขอบคุณมากครับ